สวัสดีค่ะ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้า ไอ ที นะคะ ไปกับนักรีวิวสินค้าจาก Power Buy หงทชาพัฒน์เกียรติกุลภักดีนะคะ นักรีวิวสินค้าจาก Power Buy สาขาลำปางนะคะสำหรับสิ่งที่อยู่ในมือหงนะคะ ไม่ใช่ปืนของเล่นนะคะ แต่มันคือเครื่องดูดฝุ่น DYSON วี สิบสอง Total Clean นะคะ ที่มาพร้อมกับหัวดูดฝุ่นนะคะ ที่เรียกว่า Laser Slim Fluffy นะคะ ที่ช่วยปล่อยแสงสีเขียวทำให้เรามองเห็นฝุ่นขนาดเล็กได้อย่างชัดเจนนะคะ และยังไม่เท่านั้นนะคะ เขายังมาพร้อมกับหัวดูดฝุ่นนะคะ ที่เอาใจคุณผู้หญิงผมยาว และบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ กับหัวดูดฝุ่นที่เรียกว่า Anti Tangle Hair Screw นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าหัวดูดเก็บเส้นผมนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของเครื่องดูดฝุ่น DYSON วี สิบสอง ตัวนี้เลยดีกว่า ไปเลย
สำหรับเครื่องดูดฝุ่น DYSON วี สิบสอง D-Tech Slim รุ่นนี้นะคะ มีน้ำหนักเบามากเพียงแค่ สองจุดสอง กิโลกรัมนะ และออกแบบมาให้จับกระชับมือมากขึ้นนะคะ พร้อมปุ่มเปิดปิดที่อยู่ด้านบนตัวเครื่องนะ ใช้งานได้สะดวก และรุ่นนี้เขายังมีแบตเตอรี่นะคะ ที่สามารถถอดออกมาชาร์จเฉพาะตัวแบตเตอรี่ หรือจะชาร์จทั้งตัวเครื่องก็ได้นะคะ สามารถใช้งานได้สูงสุด หกสิบ นาทีต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเลยนะในส่วนของหัวดูดฝุ่นนะ เขาก็ให้มาเยอะมากๆเลยนะคะ สามารถเลือกใช้งานเนี่ยได้หลายรูปแบบทุกซอกทุกมุมกันเลยนะคะ การประกอบก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่นำมาเสียบเข้าด้วยกันแค่นั้นเองนะ เราสามารถต่อได้ทั้งแบบใช้ตัวท่อ หรือจะไม่ใช้ตัวท่อก็ได้นะคะ สามารถต่อได้หมดเลยนะ สำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวดูดฝุ่นแบบใหม่นะ ที่มีแสงเลเซอร์สีเขียวนะคะ ที่ทาง DYSON เนี่ยพัฒนามาใช้กับเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้อยู่นะคะ เขาจะช่วยเผยให้เห็นฝุ่นที่ซ่อนอยู่ตามบ้าน โดยการติดตั้งไดโอดเลเซอร์เข้ากับหัวทำความสะอาด ทำให้เราเนี่ยมองเห็นฝุ่นที่เห็นได้ยากนะคะ ทำให้เห็นได้ง่ายขึ้น และเขาก็ยังทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ โดยเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยจะมีระบบปรับความแรงอัตโนมัตินะ ให้เหมาะสมกับปริมาณของฝุ่นนะคะ เช่น ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่มีฝุ่นเยอะ เครื่องก็จะทำงานแรงขึ้น ตรงไหนที่มีฝุ่นน้อย เครื่องก็จะทำงานได้เบาลงนะคะ และนี่ก็เป็นหัวดูดฝุ่นที่ชอบมากๆอีกหนึ่งหัวเลยนะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยจะเลี้ยงสัตว์เนาะ ขนเขาเนี่ยจะค่อนข้างร่วง ทำให้เวลาที่เราดูดฝุ่นเนี่ย พวกเส้นขนหรือเส้นผมต่างๆเนี่ยจะไปติดตามหัวแปรงแล้วก็เกิดการอุดตันนะ ลักษณะหัวของเขาจะออกแบบมาเป็นทรงกรวยนะคะ ทำให้สามารถม้วนเส้นผมให้หลุดออกไปที่ถังเก็บฝุ่นได้เนี่ย ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองนี่สุดยอดมากๆเลยนะคะตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นหัวดูดปากแคบนะคะ ที่หงถือในช่วงแรกเนาะ ตัวนี้เขาจะมีไฟส่องสว่างนะ สามารถใช้ดูดตามซอกตามมุม หรือว่าเก็บรายละเอียดต่างๆในที่มืดแล้วก็ในที่แคบได้ดีเลยนะคะ ตัวนี้ ส่วนบ้านไหนที่มีพรมนะ เขาก็มีหัวดูดฝุ่น Direct Drive นะ ที่ช่วยทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกนะ แล้วก็ยังสามารถทำความสะอาดได้กับพื้นทุกประเภทอีกด้วย มาดูในส่วนของหน้าจอ แอล ซี ดี กันบ้างนะคะ เขาจะแสดงให้เห็นฝุ่นที่เราดูดเข้าไปนะคะ โดยการจำแนกฝุ่นออกเป็นสีประเภทใหญ่ๆนะ ตั้งแต่ขนาดเล็กมากๆนะคะ ที่มีอนุภาคเนี่ยเทียบเท่ากับละอองฝุ่นไปจนถึงฝุ่นขนาดใหญ่ ทำให้เรารู้ว่าเนี่ยเรากำลังดูดอะไรเข้าไปบ้าง และนอกจากเครื่องดูดฝุ่นจะทำงานอัตโนมัติตามจำนวนฝุ่นแล้วเรายังสามารถปรับความแรงได้เองอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Auto โหมด Boost นะคะ แรงสุดๆไปเลย ในส่วนของการทิ้งขยะก็ง่ายๆนะคะ แค่ดันฝาให้เปิดออกแล้วก็ทิ้งลงถังขยะได้เลยนะ ไม่ต้องจับให้เลอะเทอะมือนะคะ แล้วเราก็ดันมันกลับมาแค่นั้นเองนะคะ พอเราใช้ไปนานๆนะ ก็สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้นะคะ จากตำแหน่งที่เปิดฝา จะมีแผ่นสีแดงๆนะคะ ยื่นออกมาเขียนว่าเลขหนึ่ง สามารถบีบแล้วดึงออกมาทำความสะอาดได้นะคะ โดยการใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดนะคะ หรือว่าเราจะนำไปล้างน้ำก็ได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องเช็ดให้แห้งด้วยนะคะ นอกจากหัวดูดฝุ่นที่กล่าวมาทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ยังมีหัวแปรงชนิดอื่นๆนะ ที่สามารถเลือกใช้ได้อีกด้วยนะคะ หลังจากที่เราใช้งานเสร็จนะคะ เราก็แค่นำเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยไปเสียบที่แท่นชาร์จนะคะ เพื่อสามารถใช้งานในครั้งต่อไปได้เลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเครื่องดูดฝุ่นนะคะ Dyson วี สิบสอง นะคะ รุ่น Total Clean ตัวนี้เห็นไหมว่ามันใช้งานได้สะดวกมากๆเลยนะคะทำให้เราเนี่ยมีความสนุกสนานไปกับการทำความสะอาดบ้านนะคะ แต่โดยส่วนตัวนะผมจะชอบทำความสะอาดตอนเวลาที่มันมืดๆอ่ะมันจะเห็นฝุ่นได้ชัดเจนนะคะ เหมือนเรากำลังเล่นเกมไล่จับฝุ่นอยู่เลยนะคะเอ่อแต่ว่ามีอยู่ที่ไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามันสามารถทำความสะอาดได้สูงสุดแค่ หกสิบ นาทีเท่านั้นนะคะทำให้การใช้งานบางทีเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องเราต้องซื้อแบตเตอรี่สำรองหรือว่าเอาไปชาร์จแบตไว้ก่อนนะคะ แต่สำหรับหัวดูดฝุ่นของ Dyson ที่เขาให้มาเนี่ยถือว่าครบจริงๆนะคะ สามารถทำความสะอาดได้ทุกซอกทุกมุมเอี่ยมอ่องไปเลยนะคะสำหรับ Dyson วี สิบสอง Total Clean ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับใครที่บอกว่าหูราคาแพงมากๆเลย แต่บอกเลยค่ะว่าเจ็บแต่จบซื้อตัวเดียวนะคะ สามารถทำความสะอาดได้ครอบคลุมทั้งหมดเลยนะคะ ใครนะคะที่อยากได้เครื่องดูดฝุ่น Dyson วี สิบสอง ตัวนี้ไปใช้นะ สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ Power Buy ทุกสาขานะคะ ทั้งหน้าร้านและออนไลน์นะคะ ถ้าเป็นในส่วนของออนไลน์ ก็จะเป็นในส่วนของ Facebook หรือ ไลน์ Official ของสาขานะคะ หรือจะเข้าไปช็อปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท power buy ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็ได้ หรือจะยกหูโทรศัพท์ หน หนึ่งสามสองสี่ ช็อปง่ายในกริ้งเดียวนะคะ หากใครชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หงกันด้วยนะคะ Power Buy ดีลดีโปรแรงสุดคุ้มแล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีนะคะสำหรับวันนี้หงขอตัวไปดูดฝุ่นทำความสะอาดกันต่อดีกว่านะคะกำลังสนุกเลยไป